สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ เรียกได้ว่ามีข่าวจากวงในมาฝากกัน จากรายงานที่ว่า Apple จะตัดช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มอมอ ออกไปใน iPhone เจ็ด ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย ทำให้มีรายงานเผยครับ ว่า Apple อาจจะนำเสนอหูฟังแบบไร้สาย เพื่อนำมาใช้กับ iPhone เจ็ด และในวันนี้มีรายงานล่าสุดออกมาว่าหูฟังไร้สายที่จะเปิดตัวมาพร้อมกับ iPhone เจ็ด และก็ iPhone เจ็ด Plus เนี่ย Apple จะเรียกหูฟังนี้ว่า AirPods โดยข่าวลือจากวงในวันนี้กล่าวว่า AirPods ครับจะเป็นหูฟังที่ใช้บลูทูธในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ซึ่งคาดว่าจะนำมาใช้กับ iPhone เจ็ด และก็ iPhone เจ็ด Plus ที่จะทำการตัดช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มม ออกไป โดยหูฟัง AirPods ครับจะเป็นหูฟังที่ไม่มีสายยึดติดกัน โดยทำงานแยกกันอิสระทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา โดยยังไม่เป็นที่ยืนยันว่า Apple จะมีหูฟัง AirPods ที่จะเปลี่ยนหัวแจ็คแบบ สามจุดห้า มม ให้เป็นหัวแจ็คแบบ Lightning อยู่หรือไม่ หรือจะมีอุปกรณ์เสริมครับ ให้เป็นช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร อันนี้ก็คงต้องดูความคืบหน้ากันต่อไปครับ ยังไงก่อนที่ iPhone เจ็ด แล้วก็ iPhone เจ็ด Plus จะเปิดตัวเนี่ยก็คงมีข่าวนี้ออกมาเรื่อยๆกัน ยังไงเพื่อนๆที่เป็นสาวกของ Apple หรือ iPhone เนี่ยฮะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ กด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ